วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เลนส์ airbrake นะครับ จาก เลนส์ ปริซึมให้เป็น Roll-off ตัวนี้เป็น Jeffrey Herring นะครับ ไม่เลย วิธีขั้นตอน ในการเปลี่ยนเลนส์ตัว airbrake มันก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทำให้ดู เปลี่ยนเลนส์นะครับ ข้างล่างเป็นคลิปล็อก แล้วก็ใช้นิ้วมือดันเลนหน่อย สองฝั่งเนาะ เรียบร้อย เป็นเลนแล้ว เราจะมาใช้ตัว Roll-off นะครับ แต่ว่า Roll-off ที่ได้มา ต้องมีการเปลี่ยนเลนส์ด้วยเป็นเลนส์ใส ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ แนะนำว่า เลนส์ใสดีที่สุด Oakley แท้นะครับ ถ้าหาซื้อเลนส์ ที่ไหนไม่ได้แนะนำซื้อที่ผมนะครับ ผมมีตัว เลนส์ขายเลนส์ใส สี smoke แล้วก็มี tear off ธรรมดาแล้วก็มี laminate tear off แล้วก็มี roll off ของรุ่น Airbrake นะครับ นี่ ได้มาจะเป็น มีถุงด้วย เลนส์ใสนะครับ ขั้นแรกในการทำเปลี่ยน roll off นะ แกะ สดๆเลย เพราะว่าก็ยังไม่ได้แกะจากไหนมาก่อนเหมือนกัน นะครับ มา นี่คือของที่ได้มานะครับ จะมีสองฝั่ง แล้วก็มีตัวติดด้านบน กันโคลน เป็นกาว 3M นะครับด้านหลัง แล้วก็เป็นตัว Roll-off ตัวดึง แล้วว่าในตัว Roll-off นั้นจะมีฟิล์มมาให้ แต่ว่าซื้อกับผมนะมันจะมีฟิล์มทั้งหมด ในแพ็ค6ม้วนแล้วก็ในนี้อีก1ม้วนนะครับ รวมกันเป็น7ม้วนโอ้ใช้กันให้ลืมไปเลย แล้วก็มีตัว อันนี้เป็นตัวด้านในนะครับที่จะต้องใช้คู่กับเลนส์ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน ขั้นแรกนะครับ เราต้องถอดสายออกก่อน สาย2ด้านเอาออกนะครับแล้วเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ออกเพื่อที่จะใส่เป็นตัวนี้แทนนะครับ แล้วสายมันจะเข้ากับทางด้านนี้ มาเริ่มเลย ขั้นแรกถอดสายก่อน จะมีกริปอยู่ด้านในนะครับดูดีๆเราจะใช้ จริงๆแล้วใช้ไขควงปักแบนก็ได้หรือว่าอันนี้ผมใช้เป็นพลาสติกนะครับมันจะได้ไม่เสียหาย แหย่ไปให้มันดังคลิป นะครับด้านหนึ่งละ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะ สอดจากด้านในนะครับ ต้องสอดจากด้านในนะมันจะเป็นกลิปเข้ามาอยู่ตรงนี้ แหย่ดีๆดูดีๆครับสังเกตดีๆใช้ไขควงปักแบนหรือว่าอะไรที่เป็น soft ๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่กินเนื้อตัวแว่น แป๊บนึงนะครับ มันก็ค่อนข้างแน่นหน่อย เดี๋ยวเลื่อนเลนส์ก่อน โอเค อย่าไปให้สุด นี่เรียบร้อย สายกับตัวแว่นถอดออกจากกันแล้วนะครับ ง่ายมาก airbrake แนะนำ airbrake มันเป็นรุ่นที่ เล่น option ได้อะไรส่วนนี้เปลี่ยนได้ ตัวโฟมเปลี่ยนได้นะครับฟองน้ำ โครงเก็บโครงมันไว้อย่างเดียวอย่างนี้ก็พอแล้วก็ด้านนี้ที่จะต้องเอาออกต่อก็คือ นี่นะครับ ถอดจากด้านล่างก่อนดูดีๆ ยากนิดนึงนะครับแต่ออกได้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วหนึ่ง นี่ครับ ด้านอีกด้านหนึ่ง สองออกแล้วเรียบร้อย สองด้านนะครับเจฟฟี่เฮอร์ลิง ออกแล้ว เราจะแทนที่ด้วยตัวนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลย ผมแนะนำว่า ให้เอาตัวนี้มาใส่เลนส์ก่อน นะครับ มันจะตึงๆหน่อยแต่ว่ามันจะพอดีของมันเลย ดูเหมือนจะใส่ยากแต่ว่ามันคือพอดีเลยครับ นี่ ใส่ไว้อย่างนี้ อันนี้คือเสร็จแล้ว เก็บไว้ก่อน เราก็มาใส่ ตัวนี้ ออกไม่ใช่ยัง ลองใส่เลนส์ก่อน แล้วก็ล็อกไว้ ต่อมา เราจะต้องแกะ อันนี้นะครับเพื่อที่จะไปใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อน กดตรงนี้ให้เป็นดังกรึบ เวลาเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนม้วนฟิล์มนะครับก็กดตรงนี้เหมือนกัน จะเป็นแบบนี้ ออกมาแล้วม้วนฟิล์ม เราจะต้องไปใส่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เหมือนกันนะครับ กดออกมา แล้วก็ดึงส่วนนี้นะครับ ดึงส่วนนี้ออกมา ไปใส่ไว้อีกฝั่งหนึ่ง โอเคใส่จากด้าน แล้วก็วิธีการใส่นะครับใส่จากด้านบนก่อนเพราะด้านบนมันจะเป็นเดือย พอใส่เดือยด้านบนเสร็จปุ๊บมากดข้างล่างให้มันเข้า ล็อกนะครับ แล้วก็มาจัดให้มันเข้าล็อก ดีๆ พอเข้าดีแล้วนะครับแล้วก็ใส่ด้านนี้เข้าไป ให้มันเข้าล็อกของมัน โอเค เราก็ได้ Roll-off แล้ว นี่นะครับ ส่วนสุดท้ายที่จะต้องทำก็คือ การติด 3M นะครับ ไว้ด้านบนอันนี้ 3M ตัวนี้มันจะช่วยให้ไม่ให้ น้ำนะครับเข้าไปข้างล่างของตัว Roll-off นะครับแล้วก็พอติดเสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่สายต่อ สายที่ออกมามันจะไปเข้ากับตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ดูให้ดีนะครับมันจะดังแบบ เข้าล็อกของมันอะ นี่จะดังปึ๊ด เข้าล็อกมาแล้ว และนี่คือ Airbrake ที่ใส่ Roll-off แล้วนะครับ